จากชุมชนไปพลางๆ
ต่างๆก็พอจะเข้าใจได้ว่ามาดูดีก็ส่งอาหารนะครับราคาถูกที่สุดแอปของนราธิวาสเป็นเจ้าแรกนะครับ
วันนี้ผมเอง รู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีครับที่ได้มีโอกาส มา ไม่ถือว่ามาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับก็มาร่วมแสดงความยินดี กับวันนี้ เรามีอีกหนึ่งทางเลือก นะครับสำหรับพี่น้องในเขตเมือง ผมบอกเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดแล้วผมไม่ทัน เมื่อเช้านี่ก็กล่าวว่าเสร็จทางนู้นก็สบายสบาย มาที่นี่ได้เลย ก็ นะครับวันนี้แอปมาดูดิก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง งาน กิจการนะครับ application ไรเดอร์มาดูดินะครับของคุณสมโชติและคณะผู้ประกอบการก็ให้ความใจดี นะครับ ขายได้สองร้อยจานก็เป็นสี่ร้อยจาน นะครับหรือลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สมโชติโอ้โห มีพลุเรียบร้อย
สื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ บริษัทมาดูดีนะครับเปิดโดยคนนราธิวาสนะครับโดยผู้บริหารของฟิล์มคัลเลอร์กรุ๊ปฟิล์มคัลเลอร์นะครับก็โดยทีมงานทั้งหมดนะครับร่วมมือร่วมใจเพื่อจุดประสงค์เพื่อจะให้กระตุ้นเศรษฐกิจภายในนราธิวาสนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจในการค้าการขายในส่วนของอาหารนะครับช่วงแรกๆเราเน้นเรื่องอาหารก่อนนะครับ อาหารต่างๆเช่นข้าวแกงข้าว ที่ยังคิดว่าจะเข้ามาร่วมกับเราเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็ประสานกันประมาณร้อยล้านตอนนี้นะร้อยล้านที่ตอบรับเรามาก็ ก็ถือว่าในส่วนนี้เราจะทำโฆษณาในถือว่าร้านฟิล์มกรุ๊ป เป็นสื่อโฆษณาอยู่แล้วเราก็มีความถนัดอยู่ทางนี้เราก็ทำสื่อโฆษณาให้ทำเมนูอาหารให้นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มาร่วมกับเรามาช่วยกันขายมาช่วยกันแชร์นะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เล็งเห็นความสำคัญคือไรเดอร์นะครับไรเดอร์ซึ่ง เป็น คนที่ยังไม่มีงานทำอะไรเราเรียกมาช่วย ในงานตรงนี้เพื่อรายได้นะครับเราได้ทดลองวิ่งไปแล้วรายได้ของไรเดอร์ตอนนี้ประมาณวันละห้าร้อยบาทนะครับถ้าวิ่งได้เต็มที่ห้าร้อยบาทถือว่าเป็นค่าแรงขั้นต่ำที่ พอสม นะครับวิ่งมากได้มากนะครับจุดประสงค์ก็มีแค่นี้นะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนราธิวาสโดยทีมงานแล้วก็ ทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องในเขตอำเภอเมืองที่ มีร้านค้าที่ต้องการจะนำเสนอเพื่อให้เราช่วยขายให้ช่วยแชร์ให้นะครับ ก็อยากให้มาร่วมกับ มาดูดินะครับ เราก็ เป็นถือว่าเป็นเป็นบริษัทแรกที่เปิดในนราธิวาสนะครับ เปิดในนราธิวาสเป็น แอปพลิเคชันอันแรกที่เปิดนราธิวาสมีออฟฟิศอยู่ที่ร้านฟิล์มคัลเลอร์นะครับ ซึ่งไปหาติดต่อได้ ถ้าเรื่องขัดข้องเรื่องราคาจะปรับอย่างนู้นอย่างนี้เรื่องคุณภาพอาหารต่างๆ เราสามารถจะให้คำปรึกษา ซึ่งทีมงานก็ จะให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลาในเรื่องกลยุทธ์การขาย การบริหารจัดการร้านในต่างๆเนี่ยเราก็มีวิทยากรเก่งๆที่ได้มาแนะนำท่านได้รู้ ได้ได้ทราบครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจในการเปิดตัวครั้งแรกของบริษัทมาดูดิอำเภอเมืองนราธิวาสครับขอบคุณครับ
คิดว่ากระแสตอบรับของมาดูดิเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน
ครับเราทดลองวิ่งมาหนึ่งเดือนนะครับ การตอบรับของลูกค้านะครับ ก็ถือว่าพอใจนะครับ แต่ในเรื่องของความเสถียรของโปรแกรมยังแอดมินกำลังอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะให้มีช่องทางในการเพิ่มการขายมากขึ้น เช่นต่อไปเราอาจจะมีการเพิ่มช่องทางในการ ช่วยเหลือรถเสียหลังจาก ส่งอาหารแล้วครับ การรถเสียช่วยเหลือ ผู้ป่วยช่วยเหลือไปรับลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็มองอยู่ครับว่าจะช่วยเหลือยังไงในตรงนี้สามารถจะเรียกแอปเราไปใช้งานตรงนี้ได้นะครับความพึงพอใจเราก็ ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งครับ
โอเคครับ